สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Off นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Bless Global นะครับ เกมใหม่เอ่อเพิ่งเปิดมาวันนี้นะครับผม ก็มีทั้งหมด สาม ทวีปนะครับ เอเชีย ยุโรป แล้วก็อเมริกานะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น เอ่อทวีปเอเชียนะครับ ตัวละครนะครับผมก็ตัวแรกเป็น Berserker นะครับผม เป็นสายต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เป็นผู้คุ้มกันนะครับ ก็จะมีเด่นในด้านการป้องกันนะครับ Defense แล้วก็ Attack กลางๆครับผม แล้วก็การใช้ทักษะการสนับสนุนเพื่อนก็ไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปครับเป็น Mage นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น ก็แน่นอนนะครับ Mage เป็นโจมตีทางไกลนะครับผม ก็ในเรื่องของการควบคุมก็จะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีพลังโจมตีหรือพลังเวทนี่สูงมากครับผม แต่ว่าส่วนมากก็เป็นตัวบางครับผมนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งชายและหญิงนะครับ Mage ครับ ต่อไปครับ Ranger ครับผม Ranger นี่ก็คือสายโจมตีไกลนะครับ ควบคุมก็เอาง่ายๆก็นักธนูเนี่ยครับผม ก็มีพลังโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ทักษะที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าจะแลกมาด้วยการควบคุมที่ยากแล้วก็พลังป้องกันที่จะน้อยนะครับผม แล้วก็สนับสนุนเพื่อนไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับผม อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เป็นตัวที่ต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เป็นผู้คุ้มกันผู้รักษานะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเด่นในด้านเรื่องการ defense นะครับผม แล้วก็การสนับสนุนเพื่อนนะครับ ทักษะก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็มีแค่ผู้ชายนะครับ โอเค ต่อไปนักบวชอันนี้ก็จะเป็นสายสนับสนุนสายรักษานะครับ หรือว่า support นะครับผม เป็น support จ๋าเลยนะครับ ก็คือด้านการสนับสนุนนี่คือจะสูงมากนะครับผม ตัวนี้มีแค่ตัวผู้หญิงเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นนะครับ ผมเลือกเล่น เอ่อ นักธนูนะครับ เป็นนักธนู โอเค เอาเป็นผู้ชายก็แล้วกันนะครับผม ในด้านการแต่งตัวละครนะครับ ก็มีหลากหลายมากมายนะครับ ทรงผมใบหน้านะครับผม แล้วก็ skin ก็เป็นพวกผิวนะครับผม ผิวของตัวละคร โอเค เอาทรงนี้ก็แล้วกัน เท่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหูมันมันจะ ปรับได้ไหมครับ น่าจะได้นะครับหูโอเค ส่วนรายละเอียดเรื่องการ แต่งตัวละครก็ตามนี้เลยครับ ก็คือละเอียดมากครับผม ในส่วนของใบหน้า โอเคผมผมจะ ไม่ปรับแต่งอะไรมากมายก็เอาประมาณนี้นะครับ เพื่อ ความรวดเร็วนะครับ ในการแนะนำ ตัวเกมทางด้านในนะครับ ว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับ สวยไหมมีการตั้งค่าอะไรบ้างครับผม เกมนี้นะครับ Bless Global เป็นเกมแนว ทรี ดี นะครับผม เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ Fantasy นะครับ ยุคกลางครับผม ก็เกมนี้ก็สามารถ เอ่อ เป็นเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ สามารถเก็บเหรียญ เอ็ม เอฟ ที นะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน เป็น Pay to Earn นะครับผม เท่าที่ดูมานะครับ เป็นแนว Pay to Earn มีระบบอะไรต่างๆมากมายนะครับ
영의 계승자가 된 걸 축하한 다.
โอเคครับเรามาอยู่กันในเกมนะครับ โอเค
이제부터 넌 템페스트의 신자이자
มันจะมีผิดพลาดในเรื่องการแปลแปลภาษานิดหน่อยนะครับ
질서의 수호 자다. 시간 현자 톨 로스님께 서
ก็โอเคก็เดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันไปนะครับเพราะว่าเพิ่ง
획득한 아이템 은 이 곳에서 교 감 버튼을 터치하면
เปิดใหม่นะครับผม โอเค ได้ ธนูใหม่นะครับ ไอเทม โอ้ ภาพถือว่าสวยทีเดียวเลยนะครับผม เป็น เริ่มแรกมาก็ให้เก็บ quest ก่อนนะครับผม
난 늙었고 힘 도 예전만 못하지.
โอเค ก็คลิกๆไปเลยนะครับเนี่ยครับเกิดข้อผิดพลาดในการแปลภาษานะครับก็
세 상은 너희 들의 것이야. 요즘 우리 섬에도 괴수 가 평민을 습격 하고 있어.
เดี๋ยวทางผู้พัฒนาก็น่าจะ
버시 로스 마 을 촌 장이
ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วภาพภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แนว ภาพ ทรี ดี นะครับผม โอเค ได้สวยอยู่นะ อันนี้ก็ทำ quest เรื่อยๆนะครับผม ก็ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆก็มันจะเพิ่ม ค่าพลังนะครับผม
주 변 식물이 이상해 졌대.
ในด้านต่างๆ
마법의 영 향을 받은 것 같 아.
ของตัวที่เราเลือกนะครับ แล้วก็มาทำ quest ทำอะไรไปนะครับผม
블레스 이터널에 오신 걸 환 영합니다.
เก็บ quest อันนี้ก็เป็นการตั้งค่ามุมมองนะครับก็ผมจะไม่
임무 를 터치 해 목적지 로 이 동하세 요.
เปลี่ยนอะไรมากนะครับผม แล้วก็คุณภาพ ของภาพนะครับ ภาพเกมค่าความละเอียดก็ ไม่ปรับนะครับผม ก็เอาตามนี้ไปก่อน โอเค เราก็ทำ quest ทำอะไรไปนะครับ
신입, 섬의 식물은 어때?
ถือว่าภาพสวยกันเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำแค่การตั้งค่าการอะไรก่อนนะครับ แล้วก็เล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ
그래.
เกม
길을 따라가 다 보 면 팀 크리스를 만날 거야.
เพิ่งเปิดวันนี้นะครับวันที่สิบ มกรานะครับผม
템페스트의 후손인데 새로 운 전사 는 모두 그분이 주신 시험 을 완료해야 해.
แต่ว่าเปิดให้ เอ่อ pre-register นะครับ ก็นานแล้วครับผม ก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนอะไรไปก็อาจจะได้รับไอเทมนะครับ
오랜만이군. 나
ไอตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนพญานาคเลยครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มังกรครับ โอเค เราก็ไปทำ quest อะไรต่างๆนะครับ ตามที่เขาตั้งมานะครับ โอเค ก็เพิ่มค่าพลัง จะได้ไอเทม drop เรื่อยๆนะครับ
팀 크리스님께서 보냈나?
식 참 전사님.
ก็เวลแรกๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เปิดมานะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเล่นเวลสูงๆ เดี๋ยวเราจะมา
아, 우 리 귀염둥이 들이 드디어 돌아왔네.
แนะนำ อีกทีนึงนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างนะครับผม แต่ว่า
신 입,
แรกๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม
클로 에님.
ก็ให้ดู
우리
แนวเกมนะครับผม การทำ quest ทำอะไรนะครับมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผม อาจจะเป็นที่โทรศัพท์นะครับ หรือว่าเน็ตนะครับ โอเค อันนี้เป็นกล่องจดหมาย โอเค ก็ได้รับนะครับ เหรียญรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็ไอเทมต่างๆมาเริ่มแรกนะครับผม มียานะครับที่เห็น มียา มีอะไรกำไรอ่ะเนี่ยครับ มี เอ็น เอฟ ที นะครับผม ก็คือมันต้องเชื่อมกระเป๋านะครับ ต้องเชื่อมกระเป๋าอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าสายฟรีจะเล่นเล่นได้คุ้มไหม หรือว่าอะไรยังไง หรือว่ามันต้องเติมนะครับผม อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าครับผม กล้องก็เป็น ทรี ดี นะครับผม โอเค ระบบเสียง อันนี้กราฟิกนะครับ ก็ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ปกติก็เป็นสูงนะครับ โอเค สามารถปรับได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ ก็เราตั้งอัตโนมัติมันก็ใช้ skill ได้เองครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ส่วนมากก็ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ มือถือสเปคไม่ถึงก็สามารถตั้งค่าให้ลดหลังกันมาได้ครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ภาพสวยเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้ skill ดูนะครับผม มันจะกระตุกกระตุกนิดนึงเวลห้าโอเคได้ทักษะใหม่นะครับเวลห้า ได้ skill มาใหม่เดี๋ยวลองใช้ skill ดูนะครับ อันนี้เป็นการบังคับนะครับผม ลองใช้ skill ที่หนึ่งดูครับ skill ที่หนึ่งอันนี้ skill ที่สองครับโอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ